ภาษาพาที บทที่ 5 เรื่องไปโรงเรียน รู้จักคำนำเรื่อง เข้า เข้า สะกดว่า ขอเอาเขาไม้โทเข้า อ่านว่า เข้า หิ้ว หิ้ว สะกดว่า หออีวอหิวไม้โทหิ้ว อ่านว่า หิ้ว เรียน เรียน สะกดว่า รอเอนอเรียน อ่านว่า เรียน ปิ่นโต ปิ่นโต สะกดว่า ปออินอปินไม้เอกปิ่น ตอโอโต อ่านว่า ปิ่นโต กระเป๋า กระเป๋า สะกดว่า กรออักระ ปอเอาเปาไม้จัตวาเป๋า อ่านว่า กระเป๋า โรงเรียน โรงเรียนสะกดว่ารอโองอโรง รอเอนอเรียน อ่านว่าโรงเรียน หน้า หน้า สะกดว่า หอนออาหนาไม้โทหน้า อ่านว่า หน้า หนังสือ หนังสือ สะกดว่า หอนอองอหนัง สอ อือ สือ อ่านว่า หนังสือ โบกมือ โบกมือสะกดว่าบอโอกโบกมออือมือ อ่านว่าโบกมือ
ลา ลาลาลา
ลาลาลา
ลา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 ลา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 ภูผาเดินหน้า ช้างน้อยตามหลัง น่ารักน่าชัง จะไปโรงเรียน ช้างหิ้วปิ่นโต กระเป๋าเครื่องเขียน มาถึงโรงเรียน โบกมือลากัน
ภูผาเดินหน้า ช้างน้อยตามหลัง น่ารักน่าชัง จะไปโรงเรียน ช้างหิ้วปิ่นโต กระเป๋าเครื่องเขียน มาถึงโรงเรียน โบกมือลากัน ลันลันลันลา
ลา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 
ลันลันลันลา
ลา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 
ลันลันลันลา
ลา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 
ลันลาลันลา
ภูผาเดินหน้า
ภูผาเดินหน้า
ช้างน้อยตามหลัง
ช้างน้อยตามหลัง
น่ารัก น่าชัง
น่ารักน่าชัง
จะไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน
ช้างหิ้วปิ่นโต กระเป๋าเครื่องเขียน มาถึงโรงเรียน โบกมือลากัน
ลันลันลันลา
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 ลันลันลา
ลันลันลันลา
ลันลา
ลันลาลันลา
แบบทดสอบ ภาษาพาที บทที่ 5 เรื่องไปโรงเรียน 1 จากเรื่องใครไม่ได้ไปโรงเรียน ก ภูผา ข ควานโพ ค ใบโบก ใบบัว 2 ใครเดินนำหน้า ก ใบโบก ข ใบบัว ค ภูผา 3 ใบโบกหิ้วอะไรให้ภูผา ก กระเป๋า ข ปิ่นโต ค รองเท้า 4 ใบบัวหิ้วอะไรให้ภูผา ก รองเท้า ข ปิ่นโต ค กระเป๋า 5 ใครมีกระพรวน ก ใบบัว ข ใบโบก ค ภูผา 6 ช้างน้อยใช้อวัยวะส่วนใดโบกให้ภูผา ก งวง ข หู ค หาง 7 โรงเรียนของใบโบกใบบัวชื่ออะไร ก โรงเรียนช้างน้อย ข โรงเรียนลูกช้าง ค โรงเรียนฝึกช้าง 8 หลังจากส่งใบโบกใบบัวแล้วภูผาไปทำอะไร ก เล่นกับเพื่อน ข อาบน้ำ ค เรียนหนังสือ 9 จากเรื่องโรงเรียนของใครถึงก่อน ก ลูกช้าง ข ภูผา ค ถึงพร้อมกัน 10 ในกระเป๋าของภูผามีอะไร ก กล้วย ข อ้อย ค เครื่องเขียน